ตายปะสวยลูกกะหรี่หน้าหีจบไอ้คุยฮะ
ให้น้องไปบอกอีแม่บอกพ่อนำแน่
โหลโหลเพื่อนไม่ไหวหรอกเพื่อนจริงมันเป็นผมไม่ไหวหรอกเออตัดไป
ไป ไป ไปไป ปั๊มมาน้ำ พุ่ง ไป ไป
คนแรกบ้านมันอยู่ไกลไอ้บ่ได้เลยเห็นใจอีหลี คนที่สองครอบครัวยากจนพี่น้องหลายคนเงินบ่ทันสน
จบพอเหลือสามหก
คนที่สามตกงานโดนแล้ว
รอ
วาวาเพื่อนวาวาเอาเลย
รอปะ
เศรษฐกิจบ่ดี
เปิดตัวหนึ่งเพื่อน
ข้างหลังนะเพื่อนไม่ได้
ได้ได้ได้ ตัดฮะ สาวสาวเยอะตัดสาวเยอะตัดพอ
สาวเพื่อนอุ้ยโดนนะเพื่อน
ตอนฮะ
รัวเพื่อนรัวปะ
ไปโดนสาวอยู่
โดนเพื่อนโดน
ตอนฮะ
ไปก่อนเพื่อนไปก่อน
พอตัด ตายปะสวยลูกกะหรี่หน้าหีจบไอ้คุยฮะ
สวยเพื่อน โหลโหลเพื่อนไม่ไหวหรอกเพื่อนจริงมันเป็นผมไม่ไหวหรอก